ประธานไม่ยอมพระองค์ท่านแล้วไม่สบายใจ
เขามีให้แต่งก็แต่งไปเถอะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่มีให้แต่งเนี่ยเราจะเครียด
มาครับตอนนี้กาวินได้ปลอมตัวมาเป็นสุมายาพระคุมันของบาสลอง
ไอ้หนูนู่นลำวงอยู่นู่นไปนู่นเลย
ก็นะ
บ้า
เอาไป
ตายแล้ว
ไปดูที่ใครมาหน้าท้องพระโรง
จะชอบต้องเรียกอีหนูนี่แหละ
อ่ะได้ได้ได้โอ้โหเนี่ยสงสัยเสียงดังมาเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเคลียร์เอง
ไปดูสิ ออกไปดูซิว่าใครมา
เขามาแห่พระป่าหรือเปล่า
อ่าสวัสดีครับป้า
พี่แค่ดูยังไงเนี่ย
ก็ดูอย่างเงี้ย
ทำ baby face มาแล้วนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยหน้าฉันเนี่ยเหมือนเด็กวัยสิบห้าสิบหกเลยนะ
สิบห้าสิบหก
อือหือ ดูสิ
กำลังอ้อๆเลย
มีความงามดูไปยันฮีมานะไปทำยันฮีเลยนะ
ทำอะไรนะ
ไปทำยันฮีอ่ะ
ทำที่โรงพยาบาลยันฮีหรือทำยันฮี
ทั้งสองอย่าง
อ๋อทำสองอย่างเลย
ทำมาหมดวัยนี้ต้องทำให้หมด
อ๋ออะไรไม่นาเป็นใครเนี่ยโอ้โหแหกอง กองขันหมากมางี้เป็นใครมาจากไหนเนี่ย
มีตาหามีแววไหม แกรู้ไหมฉันนี่คือใคร คือพระคุมารสุมายา แห่งเมืองปัญจลานคร
อ๋อ เออองค์หญิงขอประทานอภัยด้วยพี่ค่ะคือเกล้ากระหม่อมฉันไม่รู้พี่ค่ะเออและขอเดชะพระองค์ท่านปกติเนี่ยผู้ชายเนี่ยเขาต้องยกขันหมากไปสู่ขอผู้หญิงไม่ใช่เหรอพี่ค่ะและองค์หญิงนี่ยกขันหมากไปสู่ขอผู้ชายมันจะถูกเหรอพี่ค่ะองค์หญิง
ไอ้ซื่อบื้อ
อ้าว
ลักษณะไม่มีรถเก๋งขับนะเนี่ย
อ้าวทำไม
ต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาอย่างเดียวหัวถึงได้ฟูขนาดนี้
มันเป็นสไตล์ของเขาองค์หญิง
อ๋อเหรอ
อินดี้
โอ้อินดี้ไม่รู้รู้จักแต่อินเดีย
เอา
แขกอย่างเดียวเลยกู
เออองค์หญิงมันทำไม่ถูกเลยเนี่ยองค์หญิงมาเนี่ย
แน่แกนะชอยผู้หญิงสมัยนี้นะนะเขาต้องเป็นคนเลือกเองว่าจะแต่งหรือไม่แต่งเพราะว่ามดลูกเป็นของฉันฉันจะเป็นคนเลือก
ใช่ถูกขององค์หญิงแล้วล่ะสงสัยเนี่ยองค์หญิงเนี่ยอยาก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 เต็มที่อะว่าง่ายๆ
แกพูดอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดหูฉันหน่อยสิออกทางจมูกออกทางหูหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ และองค์หญิงเนี่ยเคยเห็นหน้าตาพระคุมันไหม
ไม่เคยอะสิเป็นยังไงอะนี่บอกเขาตื่นเต้นไม่เคยเจอคู่มั่นเลยอะคู่มั่นหน้าตาเป็นไงหล่อไหมน้องๆไหมน้องๆเออเออโดมมากรลำน้องไหมน้องไหมเป็นไง
ไม่เคย คือคือคนละคนละสไตล์กับโดมกรลามอะ
คนละสไตล์
สไตล์ไอ้นี่เนี่ยนักร้องอะกันเดอะสตาร์
กันเดอะสตาร์
เออ
ก็ได้ก็ได้ก็ดีอะไรก็ได้ชั่วโมงนี้กินหมดเลยกำลังโหย
ใช่เพราะตอนนี้เราเลือกมาได้แล้วเราต้องหาเด็กๆกินแล้วใช่ไหมล่ะ
นี่ไม่ชอบหน้าไอ้โจ๊กคนนี้ซะแล้วเนี่ย
เอาเอาหญิงเข้าไปเลยไม่ใช่มีอยู่คนคนเดียวนั่งเป็นสล่างาสีจับอยู่เลย
ไม่ต้องบอกคนไหนขอฉันดูเองเพราะว่าฉันมีสายตาอันกว้างไกลฉันดูออกว่าใครเป็นใครใครสง่าเหมาะกับการเป็นคู่มั่นฉัน
เอาไม่ต้องบอกด้วย เออนั้นเชิญเสด็จเลยพี่เหรอ ลักษณะไม่น่าเป็นองค์หญิง รุ่นนี้ลมไม่มียังจะเป่าอีก
มันขับต่างๆนานาเลยอ่ะ
มีผู้หญิงมามองเรายิ่งแอคใหญ่เลย
สง่ามากเลยต้องอ้าขาด้วยเอาอะไรออกมากองกันแล้วเทะไปหมด
โอ้
จะดีแล้วเนี่ยโอ้โหหล่อจริงๆว่าคนเอ้ย ที่นั่นหรือเอ้ยบ้าสลองอ้างเอ้ยทองน้องยา
เอาแล้ว
จะมาทวงการวิวา องบาสลาม
ไม่ใช่
ไอ้ตัวโน้นปุ๊บไปเลยครับนี่ครับ
ไปที่ไหน
เออเดี๋ยวก็รู้เอง
กระบองดาว
เนี่ย
ไม่ต้องมาถามกูหรอก
ใครกันที่เป็นใคร
เอาทางนี้เออเอ่ยบาสลองอ้างเอ่ยของน้องยาจะมาทวงการวิวา
โอ้โห
องบาสลอง
ไอ้หนูบอกได้หนูยังไม่เป็นบอกเลย
ไม่ใช่ ดันหรือดึง ดันหรือดึง
หยิก
มีจกนี้ด้วยอ่ะสอนรามมีจกนี้ด้วยเหรอ
เขาจิ้มไล่
ระวังมีอะไร
เขา
ให้ไป
ติดมือนะ
ชี้เขาชี้
เขาไม่ได้ส่งเขาจิ้มไล่ให้ไป
เอาคนนู้นนะเออเออเออบาสลอง
ยังไม่จบ
โอ้โห
อ้างเอยของน้องยาจะมาทวงการวิวาห์ องบาสลาม
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืมพอก่อน แบตเริ่มหมดแล้วชาร์จมาน้อย ไม่มีไวเลสกับเขาเมื่อไหร่ นี่นางโกไม่มีสิทธิ์ใช้ไวเลสเลย เอาไม่เป็นไร มีที่เก็บไปส่วนตัว ไอ้หนู หนู เองอะ มาหาเจ๊เลย ลงมาหาเจ๊หน่อย
เฮ้ย
ผู้ใหญ่เรียกไปแล้ว มา
โอ้แล้วเอาไม้ไปเสียบตรงนั้นกูไม่ใช้ไม้ตัวนี้ตัวนึงอะ
เหนื่อยเนี่ยเหนื่อย อารมณ์เสียเนี่ย นั่นก็ไม่ใช่คนนี้ก็ไม่ใช่อยู่ไหนเนี่ยไอ้รองอะ
มาหาใคร
มาตาลอง
บาสลอง
ไปตามมาตาลองมาให้เจ๊หน่อย เดี๋ยวให้กินนมเย่สิบไป
เดี๋ยวรอสักครู่นะ
เอออย่าให้รอนานเหนื่อย เสียงแหบเสียงแห้ง นั่นก็ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่ ปากไม้แล้วเกิน แน่เล่นด้วยเล่นด้วยทำเคิม
โอ้โห
ทำเคิม มาแตะเนื้อต้องตัว
ระวังให้ดีนะนี่เพิ่งศึกมาด้วย
ตามไง
เฮ้ย
เหม่งหน้านี่มึงเนี่ย
เออ
บอกให้ไปตามมาตาลองไม่ได้ให้มาชวนเล่นไม่เล่นชั่วโมงนี้ไม่เล่นอารมณ์เสีย
ใช้ใคร
ไป หายเองอ่ะ
เนี่ยแหละ
เออ
ได้ได้เดี๋ยวรอสักครู่นะ
มันเพิ่งหลุดจากโรงพยาบาลบ้าปะวะ
ใครกัน
ดูแล้วเหมือนไม่ค่อยเต็มไว้เลย
เหนื่อยใจ อารมณ์เสีย อะไรก็ไม่ถูกไปหมด ปล่อย ไอ้นี่ เยอะนะ เยอะนะเยอะเราละปีนี้เยอะมากไปแล้ว มึงรู้ไหมเนี่ยกูใคร นี่สุมายาคู่มั่นบาตะลองไปตามบาตะลองมาเจอสุมายาไป
จะมาหาบาสลอง
เออ
ไม่เคยเห็นหน้าใช่ไหม
ไม่เคย
แต่แนะนำให้รู้จัก
แอคแล้วเกินบาตะลองเนี่ย
ข้าพเจ้า ให้นามว่าบาสลอง
เอาเลยครับโอ้โห
ตกใจอะไรขนาดนั้น
เจ้าพี่
น่ารักซะด้วย
เมื่อกี้เราเล่น รู้ ดูเป็นผมฉันคิดว่าเจอกันครั้งแรกมันก็ต้องมีอะไรทักทายกันให้สนุกสนานมันฉันก็เลยล้อเล่นกับเจ้าพี่เท่านั้นเองละไม่ถือหรอกน้อง
เดี๋ยวก่อน
ไอ้ค่ะ
เจ้าเป็นใครกัน
หม่อมฉัน สุมายา คู่มั่นของเจ้าพี่ไงล่ะพี่คะ
สุมายา
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม เซ็กซี่ไหม
สุมายาจริงหรือเปล่า
เอ้า ยังไม่มีใครจะจริงไปกว่านี้อีกเหรอพี่คะเจ้าพี่ดูไม่ออกเหรอหน้าใสๆเด็กผิวสวยๆอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ ในเมื่อเจ้ามาแล้ว
พี่คะ
พี่จะแนะนำให้รู้จักบุคคลสำคัญในแผ่นดินนี้
มีคนสำคัญเยอะเลยเหรอ
สองคนนี้เป็นมหาดเล็ก
มหาดเล็ก
อังสุไปและอังสุกับ
ใช่ค่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ส่วนผู้ชายคนนั้น มีตำแหน่งไปถึงแม่ทัพและจิตรกรเอกแห่งพม่าเหนือ
ว้ายตายจริงเป็นจิตรกรเหรอ
ให้นามว่าอังสุมา
ว้ายขอหม่อมฉันไปเจรจาหน่อยนะหม่อมฉันชอบหม่อมฉันชอบเรื่องศิลปะเผื่อว่าหม่อมฉันจะมีอะไรแนะแนวทางกันบ้างขอให้ไปคุยนิดนึงนะพี่คะประธานอนุญาตนะอย่าหึงนะอย่าหึงหม่อมฉันนะ
อ่า ไปไป
ฟันจะเฉาะไหมเนี่ย ไม่ทำกันนะกันเอง พี่ตัวเองตัวเองเป็นจิตรกรเหรอ
พะยะค่ะ
ถ้าทางจะวาดรูปเก่งนะเนี่ย วาดแต่เอาวาดวาดรูปแนวไหนแนวไหน
เออ
สุมายา
ชอบ วาดพวกวิวทิวทัศน์นะพะยะค่ะ
ว้ายเชยวาดอย่างนั้นน่ะมันจะทำให้การ สมองไม่พัฒนามือไม้มันจะไม่ฝักใฝ่เท่าไหร่ลองวาดรูปแบบผู้หญิงโชว์อะไรแบบอย่างเงี้ย ไปเปลือยอย่างเงี้ยสนใจไหม ไม่เป็นไรนะหญิงว่างหญิงพร้อมหญิงพร้อมที่จะพลีกายให้วาดอย่าคิดอย่างอื่นสิเนี่ยคิดใช่ไหมน่ะคิดไม่ได้นะเดี๋ยวตายขโมยกินรู้ไหมน้องแบงค์
เอ่อองค์หญิง อยากจะบอกว่าถ้าเกิดรุ่นเนี้ย โดนพรากผู้เยาว์ได้นะพะยะค่ะ
อ้าวบ้าแล้วใครเขากินแก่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 เคี้ยวยากแก่กับแก่ใครเขากินเขากินเขาต้องกินเด็กๆเคี้ยวกวักแกบกับแกบ
สุมายา
พูดเหมือนเคยกิน
พี่คะ
รู้จักพอหรือยัง
ยังไม่รู้จักพอเท่าไหร่เลย
ยังเหลืออีกหนึ่งคน
ยังมีอีกเหรอ
ผู้ชายคนนี้
เยอะนะ
ศรีอนุชาของพี่บาสลอง
โอ๊ย
เขาให้นามว่าตะกองดาว
อ้าว พระอนุชา โอ้โหงามนะ โตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
กูว่าเหมาหมดเมืองว่ะเฮ้ย
เออพี่จำได้เนี่ยเจอตั้งแต่น้องยังเยาว์ชนะสา
เหรอ
คุณเอ๋ยน่ารักอ้ว
โอ๊ย โอ้ย
โอ้ โอ้
โอ้ย
no good
ควายถูกเชือดทำมั้งเนี่ย
โอ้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  โอ้ขยับขาดิขยับขาดิโอ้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 
เขาปวดขี้หรือเขามีอารมณ์เนี่ย
นี่มึงไม่ดูกูเซ็กซี่มั้งเลยเหรอ พี่ทำเซ็กซี่ที่สุดแล้วนะเนี่ย
เซ็กซี่บ้าอะไรเสียงใหญ่ขนาดนั้น
สุมายา พี่จะทำอะไรเนี่ย
อะไรผมฉันไม่ทำอะไรใครจะทำอะไรทำกันไปก่อนเลยนะใครมีอะไรทำไปกันก่อนเลยตอนนี้กำลังเพลิดเพลินกำลังสบายรู้สึกผ่อนคลาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สุมายา
นี่ นาโอ๊ต
ว้าย
ถ้าเป็นสาวๆหน่อยนะ